ผัดอีกแล้ว ผัดอีกแล้วนะคะ ผัดกับหม้อขางนะคะ นะคะ หม้อขาง หม้อขาง แม่ๆ FC แฟนคลับนะคะ หม้อขางพันปีนะ สีมัน เดี๋ยว FC จะว่านะ <laughs> คุณย่ารีบว่าก่อนใช่ไหม มันมีหลายกระทะนะคะ แต่ชอบทำเป็นกระทะที่เป็นอย่างเงี้ยค่ะ กระทะโบราณนะคะ หม้อขาง หม้อขาง คนเหนือ คนบ้านเราจะว่าหม้อขาง หม้อขางนะคะ ใครรู้ไหมว่ามีผัดอะไรนะจ๊ะ ให้น้ำไปหน่อย ให้น้ำไปหน่อยวะนะคะ นี่นะคะ เรากำลังผัดนะคะ ผัด ผัด เดี๋ยวเราจะใส่เม็ดนั้นนะคะ เม็ดอันนั้นวะ ไม่ใช่สะตอนะ นางจำได้แต่สะตอนะคะ ชื่ออะไรนะ ลูกเหลียงหรือว่าลูกอะไร มันเรียกลูกอะไรนะ นี่นะคะ แม่ๆ FC แฟนคลับเขาเรียกลูกอะไรนะคะ สีไม่ค่อยงามแล้วใช่ไหม เอาใส่ตู้เย็นจ้ะ นี่ เอาใส่ตู้เย็น มันช้ำๆ หน่อยนะคะเนาะ นี่ค่ะ เราจะผัดลูกนี้แหละ ลูกนี้แหละ นี่นะคะ ลูกนี้แหละ ลูกนี้แหละ <laughs> รู้จักแต่ว่าลูกนี้ ลูกนี้ นี่นะคะ ใส่แล้วค่ะ แม่ๆ FC แฟนคลับ นี่นะคะ นี่ค่ะ นี่ ใส่แล้วจ้า สีสวยเลยใช่ไหม มันจะ เขาเรียกว่ามันไม่เหมือนสะตอนะ แต่มันเหมือนคล้ายๆ กันนะคะ นี่นะคะ ผัดแล้ว ผัดแล้วนะจ้า ผัดแล้ว ผัดแล้วนะคะ ผัดแล้ว นี่นะคะ ผัดหมู ผัดหมูใส่ลูกนี่แหละ ลูกนี่แหละ นี่แหละ ลูกนี้แหละ ลูกนี่แหละนะ อุ๊ย รอบแล้วเพาะไม่เป็นนะคะ โอ้ เสียดาย เพาะไปครึ่งหนึ่งอะ มันออกไม่กี่อันเองนะคะ ทิ้งไป โอ้โห ของหายากนะ เขาตัดหัวก่อนนะคะ แล้วถึงเพาะมันถึงจะออกนะจ๊ะ นี่แหละคนทำไม่เป็น เดี๋ยวจะสั่งไปหาซื้อ ถ้าจะมีขายอยู่ ตามร้าน ตามอันแมคโครนะ เม็ดมันนะเนาะ เรามาเพาะเองมันได้เยอะ แต่เขาขายอยู่ ขายเป็นแพ็คนะคะ <laughs> สะตอก็เพิ่งหมดนะคะ สะตอก็ซื้อที่แมคโครมีนะคะ วันนั้นนะคะ นะ พี่เขยนะคะ ส่งมาจากจังหวัดตรัง กินกันได้หลายวันเลยนะคะ นานเลยนะคะเนาะ เอามาจากพัทลุงโน่นนะจ๊ะ พัทลุง พัทลุงเป็นข่าวดังนะคะเนาะ ข่าวดังเลยทีเดียวนะคะ ไม่โทษนะ เพราะเขาเรียกร้องความเป็นธรรม ความเป็นธรรมมันบางทีหายากนะจ๊ะ แต่เราก็เชื่อนะคะ เชื่อในความยุติธรรมอยู่นะคะ แต่มาฟังนะคะ เราเหมือนเห็นเนาะ เดี๋ยวเราดูก่อนนะคะ ดูเหตุการณ์นะคะ ว่าจะเป็นยังไงนะคะ เหมือนกับคุณลุงนะคะ คุณลุงของเนี่ย <laughs> เดี๋ยวนะ น่ากินไหมคะ น่ากิน น่ากิน น่ากิน